ส่องแสงนะครับพระครูวิศิษฏ์สรการผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิชยญาติการามได้เมตตาจุดธูปเทียนที่ตั้งบูชาเพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัย บุญเป็นกุศลแก่พวกเราท่านทั้งหลายนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือครับ กราบนิมนต์ พระครูวิศิษฏ์สรการผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิชยญาติการาม ได้เมตตา จุดเทียนส่องธรรม ที่ ธรรมาสน์ ด้านหน้า
ได้ รับถวายการแสดงพระธรรมเทศนา ซึ่งเจ้าภาพในค่ำคืนนี้
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัตอังคีวาวินสาวากัมมาติตุวัตตังจิตตังสัมมาทิญาติ มงคาวันโนวิมปาสินธิอันสามุลาหิกาลังกะโลติอุนตาลีอัมปติวันชันโต พระมโลกุมโปโหติอันทากันธาอันนีอานิสงหากจีจาไขวาปุงคละผู้ใด เอาเมตตาเป็นตีเปิงจำเลินทำจุขึ้นวันบ่ขาดยามลับก็หากเป็นสุขเหลือลายตื่นขึ้นมาก่อนสบายจมจืน บ่ฝันอะไรฮือตื่นตกใจแม่นไปตั้งใดก็มีผู้ห่มหักไข่ฝูงปีศาจน้อยใหญ่ปียาแปง บ่ยานจันและนานิธิตังขีญาอันเตสนา ยังทำนิพพานสูตรก็บังคมสมเร็จเสร็จแล้วเท่านี้ก่อนแล้ว
ในส่วนบุญกุศลที่บุคคลอื่นทำแล้ว ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างหนึ่งนะครับสาธุ ครับเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้นนะครับ ผู้แทน คณะภาพได้จุดธูปเทียนบูชาพระนะครับเพื่อจะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์ได้ สวดปฏิธรรมในค่ำคืนวันนี้เป็นมงคล
พุทธระโมเรนะเหกามุราเยวะ นะเหกามุราสพเพเตธัมมากุสราเหตุปัจจโยอารมณปัจจโยอธิปติ นันตละปัจจโยสมานันตละปัจจโยสหัง หัญญามัญญาปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรสัตปัจจโยปัจจา เสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโย ปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตา อธิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ครับขอกราบขอบคุณพระสังฆาธิการที่ เมตตานุเคราะห์ร่วมการบำเพ็ญกุศลค่ำคืนวันนี้ด้วยครับ ครับลำดับนี้พระสงฆ์ทั้งสี่รูป จะ พิจารณาภาพ
ชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยะถามณิโชติลโสยะถา สัพพิ
ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้รับซึ่งส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้อุทิศถึงนี้เถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานด้วยเทอญ